ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวนะครับ ตัวน้ำยานะครับ น้ำยาล้างบอร์ดตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว mechanic นะครับ แปดห้าศูนย์ นะครับ หรือจะเป็นตัวรีไลท์ก็คุณภาพเหมือนกันนะครับ ที่ผมลองใช้ดูตัวนี้ผมนำมาจำหน่ายในเว็บไซต์นะครับ ผมมีของพร้อมจำหน่ายครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นกระปุกนะ เดี๋ยวเอามาให้ดูว่านี่ผมแกะกระปุกใหม่กระปุกนี้ก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวกระปุกเนี่ยราคาอาจจะแพงสักนิดนึงสองร้อยกว่าบาทนะ เพราะว่าผมดูแล้ว ไอ้ขวดมันหนามากนะครับ ตัวนี้นะ ลองดูข้างในนะครับ เห็นไหม ในนี้ขวดหนาอยู่นะครับ เห็นไหม ดูจากด้านข้างเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีหนานะครับ แล้วก็ด้านบนหัวนะ ถ้าใครจะซื้ออ่ากระปุกน้ำยาแบบนี้นะครับ ผมแนะนำเป็นแบบใหม่แบบนี้ เห็นไหมฝาด้านบนจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งจะไม่ใช่ว่าเป็นรูด้านข้างเหมือนปกติแล้วนะ ด้านด้านตรงกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นรูเล็กๆนะ เพื่อป้องกันการอุดตันนะครับ ตัวนี้นะ ผมก็ลองนะนะครับอ่ะกระปุกน้ำยาก็จะเป็นอ่า กระปุกแบบนี้นะครับ กระปุกอ่าเป็นอ่าสังกะสีแบบนี้นะครับอ่าครับเปิดฝาขึ้นมานะครับ แล้วก็แกะนะครับ นี่นะครับ ดึงขึ้นมา แบบนี้นะครับ เราดึงขึ้นมาได้เห็นไหมเราดึงจุกขึ้นมาได้แบบนี้ นะ แล้วก็หมุน แล้วก็เทครับใช้ง่ายครับตัวนี้ นี่เลย อ่ะประมาณนี้นะ ผมใส่ไว้ประมาณนี้นะ อ่าผมแนะนำพี่ๆนะครับ ไม่ต้องใส่ใส่เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าว่าเกิดว่าเรางานเยอะนะ งานเยอะผมก็ใส่เต็มแก้วอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าว่าเรามีงานน้อยนะครับ ก็ใส่นิดนึงก็พอใส่สักครึ่งนึงก็พอนะครับ พอใช้งานนะครับ เพราะว่าเผื่อที่ว่าแบบอ่า เดี๋ยวมันจะระเหยนะครับ ผมมันจะระเหยนะครับ แต่ว่าผมลองใช้ดูนะหนึ่ง หนึ่งกระปุกเนี่ย ผมก็ใช้อยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ที่มีงานเยอะเข้ามานะ ก็ใช้อยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาแบบนี้นะดันมันลงไปแล้วก็ปิดแล้วก็หมุนแบบนี้เห็นไหมก็จะสนิทดีนะครับผมตัวนี้ไม่ระเหยเพราะเป็นกระปุกสังกะสีเนาะ
Okay.
ไม่โดนแสงแน่นอนครับทึบแสงนะครับตัวนี้นะ นะกระปุกเนี่ยอ่าขนาดคุณภาพหนึ่งลิตรนะหรือว่าใครมีงานนิดเดียวก็สามารถใส่กระปุกเข็มตัวนี้เพื่อฉีดล้างก็ได้นั่นเองนะครับผมตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพกันนะครับ ตัวนี้ผมเอาใส่ไว้ตัวนี้นะ ตัวนี้ผมมีงานซ่อมบอร์ดในส่วนตัวโปโค่เข้ามาพอดีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะ ปกติเนี่ย อ่าที่ผมเจอก็คือ <coughs> เวลาซ่อมบอร์ดนะครับ เวลาเจอเครื่องที่อ่าผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับ ผ่านการซ่อมมาแล้ว แล้วก็ใช้ฟักคุณภาพไม่ค่อยดีนะใช้ฟักคุณภาพไม่ค่อยดี หรือไม่ก็จะเป็นในส่วนของยางสนนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นช่างอ่าบางท่านก็จะใช้ยางสนในการวาง ไอ ซี พวกนี้นะครับ ถ้าเป็นน้ำยาอ่า เขาเรียกว่าประสิทธิภาพในการอ่าทำความสะอาดเนี่ยมีน้อยนะครับถือถือว่า อ่าเพื่อป้องกันไม่ให้กัดพลาสติกหรือว่าโดนส่วนอื่นเนี่ย อ่าเวลาเราล้างเนี่ยอาจจะใช้เวลาเยอะสักนิดนึงหรือว่าล้างออกยากสักนิดนึงนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นน้ำยาตัวนี้นะครับมันกัดพลาสติกนะแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันจุดที่ต้องระวังต้องเป็นตรงไหนแล้วก็หากว่าเราใช้งานตัวนี้นะครับล้างบอร์ดตัวนี้ครับผมมันล้างออกง่ายแล้วก็อ่า ล้างออกสะอาดได้รวดเร็วนะครับผมรวมถึงเวลาเครื่องโดนน้ำมาเราก็ล้างได้สะอาดเอี่ยมแน่นอนครับผมตัวนี้ผมผมใช้งานมาผมถูกใจนะผมก็เลยนำมาจำหน่ายในเว็บไซต์นะครับผมนะสมมติว่าเดี๋ยวผม เอาน้ำยาออกมานะครับสมมุติว่าตัวนี้ผมจะ ล้างนะครับที่ตัวบอร์ดก่อนนะล้างตัวบอร์ดให้ดูก่อน ผมก็จะเอาผ้านะครับมาซับไว้ตรงข้างล่างนี้กันเปื้อนเฉยๆนะตรงนี้กันเปื้อนเฉยๆอ่ะ ออกมานะครับนี่ครับปึ๊บ ไหม แทบจะสะอาดแล้วนะครับเห็นไหม อ่าผมปัดปัดปัดเนี่ยเห็นไหมอันนี้คืองานจริงๆเลยนะครับไม่ใช่งานของลูกค้านะตัวนี้ผมทำการเดี๋ยวจะ อ่ายกวาง ซี พี ยู นะตัวนี้ก็ได้เก็บกาว <coughs> ซี พี ยู เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะผมเก็บกาวเรียบร้อยเห็นไหมไม่ไงครับตัวนี้สะอาดเอี่ยมอ่องเรียบร้อยเห็นไหมปกตินะครับถ้าเป็นอ่า เวลาตอนที่เราเก็บกาวบนบอร์ดนะครับกาวแรกเนี่ยนะครับกาวแรกเนี่ยทั้งน้ำฟักแล้วก็ตัวกาวเนี่ยครับจะทำให้อ่าเราทำความสะอาดออกยากนะครับต้องทำความสะอาดหลายรอบนะครับประมาณ สามถึงสี่ รอบนะถ้าเป็นน้ำยาที่ผมบอกไปว่าเป็นเบนซินขาวนะครับที่ผมใช้อยู่ จะทำความสะอาดออกยากตัวนี้นะครับตัวนี้ใช้ ชุบครั้งเดียวออกอย่างนี้เลยเห็นไหม สะอาดแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ผมการันตีได้เลยว่าออกดีแน่นอนนะครับออกดีแน่นอนสะอาดใสกิ้งเลยเห็นไหมนี่ผมแค่เก็บกาวรอบแรกนะเก็บกาวรอบแรกเก็บซับฟักตะกั่วรอบแรกนะ เดี๋ยวผมก็จะยังคงต้องเก็บกาวในส่วนที่เหลืออยู่นี่เห็นไหมนี่แค่เป็นการเก็บ อ่ารอบแรกเนี่ยที่หลังจากที่เรายกตัวเม็ด ซี พี ยู ออกแล้วนะครับยกเม็ดออกนะครับเรายกเม็ดออกแบบนี้เห็นไหมกาวติดอยู่ที่ตัวเม็ดเดี๋ยวเห็นไหม ชัดไหมเดี๋ยวนะ ไม่เห็นเพราะไฟแสงอ่ะนี่เห็นไหม ผมยกอ่ะตัว ซี พี ยู ออกแล้วก็เก็บกาวข้างใต้นี่แล้วก็ทำความสะอาดล้างให้ดูเลยนะครับผมตัวนี้เห็นไหมสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะครับการันตีได้ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวบอร์ดเสร็จเรียบร้อยนะสะอาดแน่นอนนะครับแต่ว่าสิ่งที่ควรระมัดระวังนะ บางทีเนี่ยอ่าบางคนอาจจะมีน้ำยาตัวเดียวนะครับชุบเช็ดทั้งตัวอ่ารอยนิ้วมือแล้วก็อ่าในเรื่องของอ่า ทำความสะอาดจุดอื่นๆนะครับผมบอกเลยว่าน้ำยาตัวนี้นะครับไม่เหมาะกับการเช็ดนะครับทำความสะอาดฝา หรือว่า body ตัวเครื่องเนี่ยหลังจากก่อนที่เราจะทำการติดกาวนะครับไม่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 ควรนะครับตัวนี้แล้วก็ อย่างเช่นเราจะชุบแล้วก็เช็ดนะครับทำความสะอาดในเรื่องของแบตเตอรี่นะหรือว่ารอยนิ้วมือเนี่ยหลังจากที่เราเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตเรียบร้อยนะผมจะทำให้ดูเลยนะครับตัวนี้นะ ทำให้ดูตรงนี้ นี่นะครับ แบตเตอรี่ปึ๊บถ้าเราเช็ดนะ แบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวังนะอย่าอย่าชุบไปเช็ดนะ เห็นไหมตรงสือมันจะหายไปเลย นะครับ ตัวนี้หายไปจริงๆเลยนะครับ หายไปไม่ขึ้นมาเลยนะตัวนี้นะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะในส่วนนี้เพราะบางทีเนี่ย อ่าตัวลูกค้าเองนะครับ หรืออ่าสสมมติว่าเราเราเราแกะซ่อมอย่างอื่นนะครับ แต่ว่าเราเราได้ ทำการเอาน้ำยาตัวนี้เพื่อเช็ดทำความสะอาดนะ มันออกจริงนะมันสะอาดจริงนะครับ แต่ว่ามันสะอาดแบบนี้เลย เดี๋ยวเกิดว่านะครับ <coughs> ป้องกันไว้นะหากว่าเดี๋ยวช่างคนอื่นๆเนี่ยมาทำงานต่อเราเนี่ยครับเขาก็จะหาว่าตัวนี้แบตแบตเตอรี่ปลอมนะครับ นี่เห็นไหม เพราะว่ามันลบออกไปเลยเห็นไหมมันลบรายละเอียดแบตออกไปเลยเนี่ยก็จะ แย้งกับลูกค้าได้ว่าเออช่างเราเนี่ยมีการสลับหรือเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกค้าไปตัวนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ และอีกจุดหนึ่งก็คือจุดนี้ครับ ที่ผม <coughs> พลาดเนาะบางทีก็นี่แหละนะครับ ด้วยความคุ้นเคยก็เอาผ้าชุบแล้วก็มาเช็ดนะครับ พวกลำโพงนี่เห็นไหม ลำโพงตัวนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะครับลำโพงอ่า ไอโฟน ตัวนี้นะครับ มันเป็นอ่าวัสดุเดียวกับ body นะเห็นไหม หลังจากที่เราชุบเช็ดไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอาการแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่หายนะครับ เราถึงเราจะเช็ดออกมันก็ไม่หายนะ มันจะออกเงาเงาแบบนี้เลยนะครับ เหมือนมันโดนกัดไป มันจะไม่หายนะครับ บางทีเนี่ยมันจะเป็นเหมือนอ่าโซดานะ โซดาเป็นฟองๆขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้เห็นไหม แบบนี้เลย นะ มันไม่หายความมันความเงาอย่างนี้ไปนะครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนโดนกัดแบบนี้เลยเห็นไหมฉะนั้นต้องระมัดระวังในการใช้งานนะครับ ส่วนมากผมก็จะแยกนะว่าเป็นน้ำยานะครับที่กัดแรงนะครับ แล้วก็น้ำยาที่เอาชุบเช็ด ที่เป็นเบนซินขาวเพื่อเช็ดคราบกาวนะครับ เช็ดรอยนิ้วมือก็จะแยกกันนั่นเองนะครับ ก็ <coughs> ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับน้ำยานะครับ ตัว mechanic ตัวนี้นะ พี่ท่านใดนะครับ ที่ติดปัญหาเรื่องว่าเออใช้น้ำยาตัวไหนเช็ดนะครับผมแล้วก็มันออกยากเหลือเกินกว่าจะสะอาดกว่าจะหมดจดนะครับ ก็ลองดูตัวนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับที่หน้าเว็บไซต์ของผมได้เลยนะครับ สามารถคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับผม ตัวนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะครับ Mobile Tool เทพช็อปนะครับ Mobile Tool เทพช็อปนะครับ ก็มาเลือกซื้อนะครับที่ตัวน้ำยานะครับผมตัวนี้นะน้ำยาล้างบอร์ดตัวนี้สองร้อยบาทนะครับ ผมมีพร้อมจำหน่ายเลยนะครับ พร้อมจำหน่ายเลยนะครับตัวนี้นะครับ
Okay.
สินค้ามีหลากหลายนะครับ ตัวนี้สามารถเข้าไปเลือกชมได้ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าตรงสินค้าแนะนำนี้ผมมีพร้อมจำหน่ายเลยนะครับ ตรงสินค้าแนะนำมีพร้อมจำหน่าย แล้วก็มีสินค้าเข้ามาใหม่ แล้วก็บางชิ้นนะครับก็จะมีพร้อมส่งนะ เดี๋ยวพี่ๆลองดูเข้ามาเลือกชมกันดูได้เลยนะครับ ผมสำหรับ ตัว น้ำยาล้างบอร์ดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การรีวิวน้ำยาล้างบอร์ดนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมยังไงฝากไว้ด้วยครับกับน้ำยาล้างบอร์ดนะ กับตัว mechanic ครับผมฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ